กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมนะก็อยู่ผมนะ เกมใหม่นะครับผม ที่จะเข้า store นะฮะก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะฮะ Hunter X นั่นเองนะฮะที่จะเข้า วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะ ก็มาลงทะเบียนไว้นะฮะเพราะว่าตอนที่เราเล่นอยู่ตอนนี้อันนี้เป็นอันที่ผมเล่นมาก่อนเนาะ ตอนที่เป็น CPT ครับตอนนี้เดี๋ยวมันจะเปิดจริงแล้วนะฮะวันที่ 8 เซิร์ฟไต้หวันเนาะ ก็ประมาณนั้น ต่อ VPN ก็ไม่ยากครับง่ายๆนะ ต่อ VPN ดูคลิปย้อนหลังก็ได้หรือ ง่ายๆครับต่อ VPN นะฮะ ไปล้างไฟล์ cache ก่อนนะแล้วก็ ไปโหลดนะ VPN มา VPN ไต้หวันเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะมีให้ดูครับโหลด VPN ไต้หวันแล้วก็ อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เปลี่ยนเมลที่เราไม่เคยใช้นะฮะก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะแนะนำร้าน OTOP Up นะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยก็ต้อง OTOP Up นะจ๊ะ ว่าจะเป็นเกม store ไหนใหญ่ๆมีหมดนะทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะ นี่ต้องขอบคุณด้วยกับคนที่เติมกับร้านเราด้วยนะครับผมเนาะ อาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยครับบางทีคิวมันเยอะมากนะฮะ เนี่ยเล่นในโปรแกรมรอนจะมีแบบพื้นสีผิวทะเลยังเป็นสีชมพูอยู่นะ นี่ก็ใส่ชื่อไปผมใส่อะไรก็ได้เนาะ นะฮะ มาถึงเราจะวิ่งอย่างนี้เลย สนุกนะเกมนี้ผมบอกสนุกลิขสิทธิ์แท้นะฮะ ต้องตั้งปุ่มก่อนนะฮะ ไม่ตั้งไม่ได้นะครับ โปรแกรมจะลองเสียเปรียบนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดจริงๆแล้วนะเดือน8 กุมภาพันธ์นี้เลยนะฮะ เพื่อนๆก็จะมีเกมแบบเล่นได้ยาวๆนะฮะก็จะเป็น Open World หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยจะเป็นแบบ MMORPG ครับต่อสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ ใครไม่เคยเห็นตอนที่เราเล่นทดสอบก็ มาดูตอนนี้ได้เลยครับผม แม่งโคตรมันอะ สับเปลี่ยนตัวละครได้ครับต่อยกันอย่างมันนะครับผม เอาเรื่องเกมนี้บอกเลยเอาเรื่องนะฮะ เอาแล้วครับ มาแล้วครับนักเลงประจำซอยนะฮะ ไอ้ นี่ฮะหมัดชุดนะฮะ skill มีเยอะนะ สลับสับเปลี่ยนลงมาได้นะ ถ้าคนแบบใช้ combo มันๆนี่คือเจ็บ เนี่ยฉากทะเลสวยจัด ถ้าใครใช้ combo มันๆในมือถือเป็นเนี่ยโอ้โหมันเลยฮะ หลุดปืนหลุดปัดนะฮะ ก็ได้ของมาเนี่ยแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ อยากเข้าสโกบอนไหมไม่แน่ใจนะพวกนี้มันชอบเข้าช้านะ พวกลิขสิทธิ์แท้เนี่ยเข้าช้า รอไปเถอะเนี่ยรอไปแล้วรออีกเนี่ย เราไม่อยากรอต้องเล่นแบบนี้แหละครับผม มันก็ไม่ได้ยากนะเกมแนวนี้ภาพมันไม่ค่อยมีอะไรครับ แปล skill ก็ง่ายๆครับตอนนี้ มือถือก็เครื่องเดียวก็แปล skill ได้แล้วนะฮะ ใช้ Tap Screen Translate นะโหลดใน Google ใครมีมือถือ2เครื่องก็ Google Lens นะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็อย่างน้อยก็ได้รู้ว่า skill ทำอะไรได้บ้างคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็วิ่งมาดูโจรนะฮะที่ ตามล่านะตามล่าอยู่นะ ไม่รู้ตามล่าใครนะมันก็บุกมาเรื่อยๆครับผม เนี่ยถ้ามีมือถือนะอันนี้ตัวฮิว เท่แต่ผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะ ไม่รู้มันคือใครอ่ะ คนที่เคยดูการ์ตูนหรือเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้ผมว่าน่าจะชอบนะครับผม น่าจะสนุกนะ นี่ดาบไม้หัวเหลือง อันนี้ก็เท่นะจัดจ้านในย่านนี้ เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยไอคอนเรามันแรกๆเราเล่นไม่เป็นหรอกใช่ไหมพอเรา เล่นไปเรื่อยๆครับเราก็ใส่ไอคอนเป็นเองแหละนะจำได้เองแหละไอคอนต่างๆนะ เดี๋ยวเราก็รู้ระบบทุกระบบเองง่ายๆนี่ชาวล็อกนะ ขาล็อก โอ้โหเนี่ยพวกเยอะได้เปรียบ เก่งไม่กลัวกลัวพวกเยอะครับผม ไป นี่กระทืบกระทืบอันนี้ผมเล่นไว้ตั้งแต่มัน CBT นะ เผื่อใครไม่รู้ว่า gameplay เป็นยังไงจะได้ดูว่าเรียกน้ำย่อยไปก่อน ปับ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 ตุ้มเนี่ย ผมว่าไอ้พี่กับตัวเนี่ยผมว่าใช้ดีว่ะ สลับไก่ตัวเนี้ย เหมือนมันปล่อยควันพิษว่ะ เนาะ นี่ ไหมเหมือนมันติดพิษ เรียบร้อยก็ใครจะเล่นก็สะสมตัวละครได้ยาวๆนะเกมนี้เล่นได้ยาวมาก ภาพสวยจริงๆนะแล้วก็เล่นสนุก ไม่มีอะไรยาก ลิขสิทธิ์แท้ของแท้ด้วยนะฮะ อ้าวมี2คนเว้ย <laughs> ไป เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเจอคุณยายนะในซอยนี่แหละ เจอคุณยายแล้วก็จะพาเราไป เหมือนอีกโลกหนึ่งอะ เหมือนอีกโลกหนึ่งครับผมเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวกอไปก่อนแล้วกัน อันนี้เราก็อัพอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปเจอคุณยายนะครับ ดูหน้าคุณยายโคตรฮะ <laughs> ดูหน้าคุณยาย โธ่แล้วเจอไอ้นี่แล้วเนี่ยไม่รู้ไข่ไอ้ตัวนี้เห็นมันตามเรามาตั้งนานแล้ว ดูฟันคุณยายเลย กกไปนะผม ก็เป็นเนื้อเรื่องเนาะแต่ไม่มีภาษาไทยเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก นี่ฮะก็เดินทางมา อีกที่หนึ่งเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไร เข้ามาก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะผมสวยเนาะภาพสวยจัดนะ ดูดีมีราคา เล่นเพลินแน่ๆไม่ต้องห่วงนะบอกได้เลย แล้วก็วิ่งไปนะครับผม เนี่ยมันจะมี quest ซ้ายมือมันง่ายๆครับเดาไม่ยากนะแล้วก็ ไปเอาทีเดียวเองหัวข้อทีเดียว แล้วก็มาบ้านหลังนี้เราจะได้สู้นะฮะ สู้กับใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วปีศาจ เอาเรื่องอยู่ครับปีศาจด่านนี้ <laughs> ท่า มีการวอร์มด้วยนะ แรกผมก็งงเจอใครว่าอ๋อต้องวิ่งออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย อดใจรอนิดนึงครับดู gameplay คันมือไปก่อนแล้วกัน เห็นแล้วก็คันอ่ะ <laughs> ตอนนั้นผมก็เล่นนิดเดียวเพราะว่ามันเป็น CBT เนาะไม่ได้เล่นแบบเยอะอะไรมากมายไม่ได้แบบพาเปิดระบบแบบยาวไกลมากนะฮะ ว่ามันเป็น CBT ไง คนก็จะรอเล่นจริงรอเล่นจริงประมาณนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะปีใหม่แล้วก็ มีอะไรผิดพลาดขออภัยนะคนที่มาหาเรื่องช่องผมบ่อยๆก็ หยุดได้แล้วนะช่องผมไม่ได้ไปยุ่งกับใครนะคุณนี่จัดหนักมาให้ผมทุกครั้งเลยนะ ทุกปีต้องมีนะ แล้วก็บอกผมว่าโตๆกันแล้วคุณไม่โตอ่ะคุณ เข้า Discord ผมรังแก เตะคุณนู่นนี่เอาลิงก์อะไรมาแปะมั่วซั่วถั่วต้มระวังเลยครับผม นำพรบเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะระวังก่อกวนรำคาญนะ ตำรวจเขาอาจจะใช้เวลา 2-3 เดือนนั่นแหละนะ ถึงเวลามันถ้าสุดจะทนจริงๆนี่มันก็ต้องไปถึงที่นะผม เอาละครับนะ เรื่องดราม่าปัญญาอ่อนเนี่ย นี่ผมกำลังจะสอนต่อ VPN นะผม ก็นี่ครับใช้ VPN รูปแบบนี้เลยครับใช้หน้า VPN นะผม ใช้หน้า VPN แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยแล้วก็ไปที่ตั้งค่า นะครับผมไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปล้างไฟล์ cache ก่อนนะผม พื้นที่เก็บข้อมูลถ้าเราไม่ล้างไฟล์ cache ไม่ได้นะครับ เผื่อบางคนยังใช้เมลเดิมอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ไปที่ แอปนะครับผม แล้วเราก็ไปล้างไฟล์ cache ที่ Google Play Store นะฮะ นี่อันดับแรกนะถ้าจะต่อ VPN อันดับแรกนะ เสร็จปุ๊บก็ออกไปนะครับผม เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเปิดนะฮะ VPN นะฮะ แล้วก็ไปเปิด VPN นะฮะ China VPN นะแล้วก็เปิดเสร็จปุ๊บนะฮะให้มันรันเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่ Google นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเมลนะครับผม อันนี้คือค้นหานะ แต่ตามจริงแล้วก็เปลี่ยนเมลได้เลยถ้าเราเปิดแล้วนะฮะ ก็พิมพ์ VPN จีนก็ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวที่ผมให้ดูไอคอนนะฮะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ก็ตัวนี้แหละแล้วก็เปิด VPN แล้วก็ไปเปลี่ยนเมลใน store นะประมาณนี้ครับผม นี่ก็เปิด VPN China เปิดแล้วให้มันเดินด้วยนะ ดูก่อนว่า VPN มันโหลดเสร็จหรือยังครับผม เนี่ยกดปุ๊บ ให้มันเชื่อมต่อแล้วมันจะมีตัวเลขวิ่งขึ้นเนาะ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกแล้วไปที่ Play Store นะเนี่ย Play Store ก็ไปเปลี่ยนเมลขวามือถ้าเมลไหนมันเป็นเมลเก่าก็เปลี่ยนเอาเมลใหม่ล่าสุดมาก็ได้ แล้วก็ดูว่า พรีเมียมเป็นอะไรนะถ้าพรีเมียมยังเป็นบาทไทยแสดงว่ายังเปลี่ยนไม่สำเร็จนะเนี่ยดูพรีเมียมเอานะครับผม เนี่ยเป็นบาทไทยยังไม่สำเร็จก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยเมลนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็น Gmail อื่นนะฮะ เปลี่ยนเป็นเมลอื่นแค่นั้นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า